สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าสล็อต98เหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยข่อยหัวตะลู่นะครับว่ายูฟ่ามันมีเกมค่าย PP ให้เล่นด้วยเนาะมาหูแล้วก็นำกันลวดนะครับผมนะทุน 4,000 bet 20จัดต่อไปที่ 2,000 งัดทางงัดทางงัดทางงัดว้าซาน <laughs> เอาครับพี่น้องเอ้ยเซาแล้วนะครับผมนะมา ลุยกันเลยนะครับหัวตะลู่อีหลีนะครับลู่ตอนที่ท่านผู้ชมส่งมาให้ดูนะครับว่า ยูฟ่าเขามีค่าย PP ให้เล่นแล้วนะพี่เอ้า สิไปยากอย่างระบาดที่ <laughs> เขาไปเล่นมานะครับเขาส่งมาอวดนะครับว่าแตกไปเกือบ 2,000 กว่าเท่านะครับผมนะเอาก็ลองมาเล่นตามนะครับ ก็ไม่เคยเล่นสักทีนะครับในค่ายนั่นได้มีหาสปินครับพี่น้องหวานเจี๊ยบ <laughs> เสียงกลับมาแล้วเนาะครับเนาะ ฮะ12 คูณหา60ไปหนึ่งทีหัวซ่าน <laughs> ไปกันได้เลยครับพี่น้องนะ หัวตะลู่อีหลีนะครับว่ายูฟ่ามันมีค่าย PP ให้เล่นนะครับอ๋อ อีหลีเด้ คอยก็ไปหาอันค่ายอื่นเหรียญตั้งโดนนะครับผมนะลูกสิวะลำตั้งโดนแล้วนะครับคอยหัวตะลู่นะครับเนาะ เอาแล้วไง คูณ13ครับพี่น้องนะ3คูณ13ก็ เต็มเคียงหน่อยๆครับพี่น้องเอ้ย จังสี่นี่แม่น <laughs> มันเป็นร้อนไหนล่ะมาพากให้ท่านผู้ชมฟังนี่รำคาญกันละเว้ยเนาะ <laughs> โอเค ของยูฟ่าผมว่ามันเอาเกมมาเกือบครบแล้วนะครับจริงๆนะมันเอาเกมมาเกือบครบเลยนะ หาเล่นได้ง่ายเลยอ่ะยิ่งมันเป็นระบบง่ายๆด้วยนะครับผมนะ ไม่ต้องแบบไปอะไรใส่สลวกสลิป เหมือนค่ายของต่างประเทศอะไรเนี่ยครับผมนะ มันไม่ยากปานนั้นนะอ่ะจบไป 1,300 ครับพี่น้องเจ๊งนะครับผมนะ เอางัดโหลดนะครับ <coughs> เดี๋ยว 3,300 ได้เบ็ดเท่าไหร่อ่ะ น่าจะเบ็ด30นะครับอ่ะงัดไปเลยครับผมเบ็ด30ลุย ไม่แรกก็เจ๊งน้อยๆไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ ก็ พักไป1วันมั้งครับเมื่อวานเนาะพักไป1วันนะครับ ก็เจ็บกกลิ้นนั่นแหละครับพี่น้องเอ้ยเจ็บกกลิ้นนะครับ เจ็บเอาแล้วไงขอคูณขอคูณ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 สวยงามเอาแล้วคูณเอาคูณลอยครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ เกียร์กระบอก 16,000เฮ้ย bet 30แตก 16,000ก็มาดีครับ เฮ้ย คูณร้อยแตก เอาแล้วไง คูณ คูณคูณ มีอีก มีอีกพี่น้อง มีอีกบ้างสองก็เอ๋เกี่ยงอีกครับผม หวานเจี๊ยบมันกี่เท่าไปแล้ววะเนี่ย เอาบ่น้อยนาเขาคือกันละข่อยก็ได้ <laughs> มันนำเกมเข้ามาใหม่นะครับมาพอมันนำเกมเข้ามาใหม่ มันก็ต้องมีลูกอะไรเขาเรียกอะ เขาเรียกว่าลูกฟุกนะครับ มันต้องมีลูกฟุกนะครับเอ๋เกี่ยงอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมหัวจะเคยเล่นครั้งแรกนะครับ ในค่ายยูฟ่าเนาะมันเพิ่งจะมีนะครับจริงๆนะ เนี่ยคูณเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ยแตกแล้วเนี่ยบ้างนี่แตกแล้วแต่บ่เป็นธรรมดาเอ๋เกี่ยงครับผมเฮ้ย เอาแล้ว เหลือตั้งหาสปินครับพี่น้องเอาแล้วไง กี่เท่าไปวะเนี่ย 2,000 กว่าเท่านั่นนะ <laughs> ได้ไหมเนี่ย เป็นพันเท่าเลยมั้งเนี่ยเอา ฟรีเกมในฟรีเกมหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาแล้วไง เขาเรียกว่าลูกอวยนะครับผมนะลูกแบบนี้เขาเรียกว่าลูกอวยนะครับ <laughs> อวยเกิน ดูดิครับ โอ้ สวีทบอดา สวีทบอดาซาว้าได้ <laughs> พอได้ก็สวีทบอดาซาว่าซาน เอาบางทีก็แตกเลยพี่น้องคูณที่เดียวเต็มอย่างอีกครับผม เอาแล้วไง 28,000 bet 30ครับผม เอาแล้วไง กี่พันเท่าไปวะเนี่ย แห่งตุกคณิตอยู่คิดก็บ่ถือได้เด้อ <laughs> โอ้ยเหลือสัก4 V spin ไหมครับพี่น้อง เอาแล้วไง สวย โอ้โหคูณ 15ครับพี่น้องเอ้ยบางทีมีแตกอีกครับผมเต็มเกี่ยงครับผม หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับ ยูค่ายยูฟ่าสล็อต98นะครับคงทวกตระกูลยูฟ่านะครับเขามีค่าย PP เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาเล่นไกลเลยทีนี้ ง่ายๆสบายๆเลยครับผม นี่ครับผม ก็หาเบิ้งบ่ยากครับผมมันจะมีข้างๆเขียนว่าสล็อตแล้วกดเข้าไปมันจะมีเขียนคำว่า P ค่าย PP อะไรนี่แหละครับผม ลองงัดเข้าไปเบิ้งนะครับผมนะ เอาแล้วไงคูณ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 ต้องมาแล้วจังหวะนี้คูณ5ได้อยู่แล้วคูณ5ได้อยู่ โอ้ยได้แค่คูณ5ครับเอ๋เกี่ยงครับผม bet 30แตก 30,000กี่พันเท่าวะเนี่ยคิดไม่ถูกคิดให้ผม คอมเมนต์ให้ผมหน่อย <laughs> ตกคณิตพอเสาเลยครับพี่น้องข่อยบ่น้อยนะท่านผู้ชมข่อยแล้วนี่ข่อยแตกกันนี่ bet 30แตกมา 30,000นี่เป็นไหนมันจะจื้อ <laughs> กี่พันเท่าวะเนี่ย โอเคครับผมก็เป็นการเปิดประเดิมได้ด้วยดีนะครับเขาเรียกว่าลูกอวยนะครับแตกอย่างนี้เนาะโอเคไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าครับพี่น้องคิดฮอดโลมากๆไป